สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคมครับ วันทำงานวันสุดท้ายของอาทิตย์นี้ ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งก็จะแน่นๆหน่อยครับวันนี้ โรงงานเราหยุดทุกวันอาทิตย์ครับ วันนี้ขนมขึ้นรถเกือบ 50 ลัง ส่งอยุธยากรุงเทพและปริมณฑล คืนนี้รอรับของได้เลยครับ อยู่ที่ไหนก็ขายได้ ลูกค้าสามารถนำไปขายตามห้างสรรพสินค้า ตลาดนัด หรืองานออกบูธทั่วไป หรือตลาดเช้า ตลาดเย็น ตลาดสด ไม่ว่าจะนำไปขายส่งต่ออีกที ส่งตามร้านกาแฟ ร้านขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไป ร้านค้าในชุมชนต่างๆ เรามีแบบยกลังและแบบแพ็ค เราสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งไว้มาเอาที่โรงงาน สามารถมารับของได้เลยครับ ตอนนี้ขนมเสร็จแล้วครับ 20 กว่าลังลูกค้ามารับที่โรงงาน ลูกค้าบางเจ้าไม่สะดวกมารับของวันเสาร์สามารถเลื่อนมารับของวันอาทิตย์ได้ครับสำหรับผู้ที่สนใจจะรับขนมโรตีกรอบไว้ขาย สามารถทักหาได้เลยครับ